ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับและขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนั้นก็เข้าสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนั้นก็ก็ไปอีกแล้วนะครับผมสับ Demon Slayer Hardcore ใน part ที่ สิบสาม กันแล้ว โอ้โห สุดยอดนะครับวันนั้นหลังจากที่ part ที่แล้วเนี่ย เราได้ตบน้องโกคุชิโบไปนะครับแต่ซึ่งก็ทำให้แบบ แหมดูเกราะยังไม่ได้ทำเกราะใหม่นะครับนะคือเดือดมากจริงๆนะแล้วก็จะว่าไปเนี่ยคือเหล็กหรือว่าแร่ที่บ้านเรานี่คือแบบมันก็หมดแล้วอะแทบแทบจะหมดแล้วนะครับผมก็เลยแบบ ยังไม่มีโอกาสได้ทำใหม่เลยนะอ๋อมีหมวกใหม่โอเคงั้นไหนๆก็ไหน
เดี๋ยวอาจจะต้องไป The End ไงแล้วก็ไป End City เอาเกาะเพชรอะไรอย่างงี้
ๆเออเราไปเราไป The End กันดีกว่าโอเคเอาเป็นว่าใน part นี้เดี๋ยวเราไป The End กันดีกว่านะครับนะเพื่อที่แบบว่าเผื่อจะแบบได้ของดีๆมาเนอะแล้วก็ถือว่าเป็นการเคลียร์เคส Ender Dragon ไปด้วยเลยนะกันนะฮะอ่ะโอเคฮะงั้นมาเดี๋ยวนะ Ender Pearl อยู่ไหนเมื่อกี้อ่าครับฟาร์ม
นี่นะอยู่นี่
อ่ามายำโยมมายำมา โอเคเดี๋ยวผมจะทำเป็นนี่ฮะ Eye of Ender ปึ๊บอ่าฮะโอเคนี่ได้มาสิบเก้าก้อนครับผมไปดีกว่านะครับนะอ่างั้นอย่างงี้อ่าลงก่อนแล้วกันลงก่อนนะครับนะเออแล้วก็นี่ผมมีดาบกุจิโบนะผมคิดว่าดาบนี้น่าจะโหดอยู่นะครับผมนะแบบว่าสามารถสู้กับพวก Ender Dragon ได้มั้งโอ้ย
สั่น
จี้อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งไปหาเรื่องมันนะคือผมลืมบอกไปเลยนะครับนะว่าถ้าเกิดว่าเราตบกุจิโบจบแล้วอ่ะมันจะอ่าเข้า quest มุซันทันทีนะฮะไปดีกว่านะระวังมุซันด้วยนะ อันนี้น่ากลัว อันนี้น่ากลัวจริงนะเออไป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 รีบไปดีกว่านะครับนะเออผมว่าน่าจะตรงไปทางนี้สักพักเลยอ่ะน่าน่าน่าจะไกลอยู่นะไปฮะโอเค ยาวไปผมยาวไปยาวไปฮึบโอเคโหแล้วทำการฝนตกอีกแล้วนะฮะแม่ทำไมไม่รู้ที่อย่างนี้ที่ไรฝนตกตลอดเลยนะครับ โอเค
เป็นแบบโชคชะตาอะไรอย่างงี้
เออ สายฝนแห่งโชคชะตาไม่ใช่ละนะโอเคไปต่อโอ้โหยังไปอีกนะครับนะ
เดินไปเดินมาอาจจะเจอทะเลทรายก็ได้นะ
เออว่าจะว่าไปทะเลทรายเราก็ไม่เจอ รอบที่สองนะนะฮะรอบที่สองนะ
อ้าวมาถึงนี่เลย
ไม่รู้ว่าตามเข้าไปถึง The End ป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรีบอ่าปิดจ็อบให้เร็วๆนะฮะโอเครีบไปดีกว่านะครับมันอันตรายมากนะฮะยิงแบบนี้นะฮะเราไม่เห็นตัวมันด้วยนะว่ามันอยู่ไหนอ่ะ แต่ว่าผมคิดว่าผู้พัฒนาเกมคงจะไม่แบบใจร้ายให้ถึงขนาดแบบมาเกิดแบบ spawn ดักหน้าแล้วก็แบบฮัลโหลอะไรอย่างงี้นะ คงจะไม่ขนาดนั้นนะฮะโอเคไปต่ออ่าตรงนี้พุ่งไปรอบโอเค
<laughs> เอาล่ะตอนนี้เราหลงกันละ
เอาเฮ้ย ตามมาวิ่งวิ่งตรงมาวิ่งตรงมาวิ่งตรงมา
<laughs> พุ่งไม่ทัน
อ๋อไม่ไม่ไม่คุณคุณมานี่นี่อ่าซ้ายคุณซ้ายคุณซ้ายคุณซ้ายซ้ายเออเห็นนะเออโอเคตรงตรงข้ามน้ำทะเล
อ่า นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีหมู่บ้านนะฝั่งนู้นไม่มีหมู่บ้านนะ
โอเคโอเคไปงั้นไปหมู่บ้านก่อนไปหมู่บ้านก่อนไปหมู่บ้านก่อนโอเคแต่ไม่อยากได้หมู่บ้านนี้อ่ะอยากได้แบบหมู่บ้านอาหารอ่ะเออ บ้านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่รู้นะว่าเขามีอะไรไอเดียดีๆให้เราหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน
มีเตียงไง
เออมีเตียงเออคุณเอาเตียงไปด้วยนะคุณพกเตียงไปด้วยโอเคอ่ามีเฮนี่นี่มีเฮโอเคงั้นผมเก็บเก็บฟางหน่อยแล้วกันนะเออผมจะไปทำเออ
เตียงไง เอาไว้เอาไว้ไประเบิด EnderDragon ไง
เออโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยเก็บเฮนิดนึงแล้วกันนะเผื่อจะไปหาอะไรกินนะฮะเอาเอาไว้ทำทำขนมปังกินเออเออไปงั้นไปกันต่อดีกว่านะฮะอ่าทีนี้ไปต่อต้องเฉียงไปเรื่อยๆนะพุ่งไปแบบพี่ตูน
เทคนิคไหมครับ
แบบพี่ตูนนะยาวๆฮะ ถ้าเจอระหว่างทางเจอหมู่บ้านอาหารก็จะดีมากนะครับผม เออแต่เผื่อจะได้แบบแอปเปิลทองหรือว่าแครอททองเพิ่มอะไรเงี้ยไปต่อไหมอ่าไปต่อครับผมยาวไปให้ยาวไปยาวไป อ่าฮะไปไปไปตามทางไปเรื่อยๆนะฮะปึ๊บโหเนี่ยมีปลามันก็เร็วอย่างเงี้ยแหละปุ๊บนี่แหละ The Flash นะฮะโอเคไงต่อ โหยังไม่ถึงอีกเหรอเนี่ยไกลจังไปฮะค่อยเป็นค่อยไปฮะ นานทีไอ้ลืมนี่ hardcore นะนะเราจะห้าวมากก็ไม่ได้นะปึ๊บอ่าโอเคดูจากป่าแล้ว ป่านี้ฮะเจอป่าข้างในอีกโอเคเอ่อตรงนี้เช็ครอบนึง เฮ้ยอ๋อยังไปต่อตกใจนึกว่านึกว่าหยุดโอเคไปต่อไปต่ออ่ามีอสูรมาลงมาตรงนี้อ้าวสวัสดีอสูรแม่นายมาทำอะไรตรงนี้ฮะ เดี๋ยวไปต่อครับผม ปึ๊บอืมว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป โอเค อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอ่ะฮะ โอเคฮึบ ฮึบอ่าตรงนี้เดี๋ยวเช็ครอบนึงนะฮะเป็นไงบ้างปึ๊บ โอเคยังไปเหมือนเดิมโอเคมาอุ้ยมีหมูป่าด้วยแต่หมูป่าช้าไป หมูป่านะฮะหรือจะสู้กับปลาของเรานะสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะ
ไม่เป็นไรเราเอาข้าวหมูป่ากินเป็นอาหารได้ไม่เป็นไร
โอ้โห อันนั้นก็เกินนะอุตส่าห์มีขนมปังให้กินไม่กินโอเคว่ายน้ำว่ายน้ำนี่พุ่งในน้ำนะพุ่งในน้ำก็เร็วเหมือนกันนะฮะเช็ครอบนึง เฮ้ย เอ้ามันย้อนแล้วมันย้อนแล้วอ่ามันย้อนแล้วนะฮะโอเคผมว่าอยู่แถวนี้แถวนี้คุณข้ามมาข้ามมาข้ามน้ำมาข้ามน้ำมานี่เอ้ยมัน
โอ้โหทำไมไปเร็วยังอ่ะ
<laughs> พุ่งมาไงพลังการพุ่งนะนี่ผมว่าอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้เดี๋ยวนะอ่านี่นี่นี่มันเริ่มย้อนแล้วนะฮะเริ่มย้อนแล้ว
สรุปอยู่ใต้น้ำ
กลางน้ำเลย เออกลางน้ำเลยเหรอมันจะกลางน้ำเลยเหรอต่อ อ่านี่ไง เรียบร้อยผมเจอละนี่ตรงเนี้ยคุณเลยคุณคุณเลยเออนั่นแหละดำไปฮะคุณไปนะฮะโคตรช้า
ไป
ไม่ไม่ไม่มีไอ้นี่เหรอไม่มีที่ขุดดินเหรอ
โอ้ ไม่มีไม่ได้เอามาก็ไม่คิดว่าจะอยู่ใต้น้ำ
โอเคโอเคอ่าเอาผมลงไปด้วยผมลงไปด้วยเอาลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้สายทับสายทับลงมาแล้วเอาดินกบไป
โอเคโอเค
เจอเจอ
เอ้ยคุณขุดแล้วกันคุณขุดมาคุณขุดมาคุณคุณขุดแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าเออผมใช้ที่ขุดเหล็กนะฮะแล้วที่ขุดเหล็กก็คือจะพังแล้วด้วยนะ
นี่ไง
โอเคนี่โอ้โหนี่ไง นี่ไงคือคนจะนี่ไงกับอันไหนก่อนดีนะโอเค
นี่ไงมูซันไง
งั้น งั้นงั้นรีบงั้นเรารีบรีบหาก่อนนะอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหลนายอยู่ไหนแล้วถ้าเกิดว่าเจอไอ้นี่ก็เอาไปด้วยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเจออะไรนะ โอ้ยไอ้นี่น่ารำคาญเว้ย เออโดนระเบิดจ้ะโถ อ่าถ้าเกิดว่าเจออะไรนะหอห้องสมุดใช่ไหมห้องสมุดเจอสมุดก็เก็บไปด้วยนะฮะเผื่อจะทำแบบอ่าอะไรนะที่เช้าเนี่ยเออเศรษฐกิจไม่ดีนะฮะต้องประหยัดนิดนึงนะอะไรจิกได้ก็ต้องจิกนะมันก็ชอบการหลงทางในในนี้เลยนะมันดูแบบดูแย่ไปหน่อยนะฮะอ่ามีกล่องเจอกล่องโอเคกล่องไม่มีอะไรมีหมวกมีหมวกเหล็กด้วย
อยู่นี่เปล่าวะ
อ๋อเนี่ยผมเจอละเจอละนี่นี่นี่ตรงผมเลยตรงผมเลย
นี่ไง
ตรงกล่องเออนั่นแหละ
เอ้ยมาเดี๋ยวขอคุณ spawn silverfish ออกก่อนเออ
โอเค เอาแล้วคุณมาทางไหนเนี่ยอ๋อ คุณลงมา
นี่มาทางนี้ไง
รวดเร็วดีนะฮะโอเคมาเดี๋ยวผมวางเองวางปึ๊บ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 แล้วก็สุดท้าย ปึ๊บอ่าโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะขอเคลียร์ก่อนทำให้ขยะเต็มตัวอย่างนี้นี่เอาไปกันนะเอาไปอยู่เอามาก็ไม่ได้ใช้นะฮะพร้อมนะครับนะพร้อมแล้วสำหรับการปะทะ ไปครับเกิดว่าพร้อมแล้วแล้วก็ไปกันเลยโอ้โหลงไปละ
โอเค โอ้ว้าว
โอเค โอ้โหรีบรีบออกจากนี้ก่อนรีบออกจากแพลตฟอร์มกันนะฮะ
เอ๊ะ
มาทีนี้ผมมันมันยิงปานมันมันมีปานที่เอ่อยิงได้ไหมมันเดี๋ยวนะผมขอลองดูก่อนนะว่าปานของโกชิโบมันยิงได้เปล่าเออไม่แน่ใจว่ะทางนี้ป่ะอ่าเนี่ยแต่ว่ามัน มันได้ไม่สูงอ่ะมันได้แค่นิดเดียวเองโอเคงั้นต้องฆ่า Enderman เอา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  Ender Pearl warp ขึ้นไปตบเอานะฮะโอเคเออ
คือคือไม่ได้เดโพเลย
ได้แล้วได้ผมได้แล้วผมได้แล้วผมจะขึ้นไปตรงนี้พึบอ่าเลยไปเคลียร์ Ender Pearl ปุ๊บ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 เออโอเคเนี่ยจริงฟาร์ม Ender Pearl ชั้นดีนะถ้าเกิดว่า ถ้าเรามีแบบเนี่ยเรามีพวกนี้เยอะๆนะฮะโอเคขึ้นมาอ่าสวยงามผมขึ้นมาแล้ว อ่าผมไม่ค่อยชอบไอ้อันที่มันมีตะแกรงครอบเลยมันดูแบบน่ากลัวมากเลยนะเราอาจจะพลาดก็ได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอลองกับอ่าโอโบดู ระเบิดหรือปะไม่น่าจะระเบิดได้นะครับผมอ่าใช่ระเบิดไม่ได้แล้วผมก็ไม่มีอะไรให้ยิงด้วยเพราะฉะนั้นก็ขอร้องนะ อย่านะ ผมเสียวกับไอ้นี่มากเลยอ่ะผมจะตายปะเนี่ยอย่านะขอร้องนะอู้เว้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เจ็บนิดเดียวฮะเจ็บเจ็บนิดเดียวอะไรฮะเดี๋ยวผมหายนโพต่อนโพไปค่อยๆไปนะค่อยๆเป็นค่อยไปนะอ่าค่อยๆให้เลือด regen ด้วยนะเลือดทำไมมันก็ regen ช้าจังเลยติปักโอเคเว้ยโอเคเจ็บนิดนึงนะแต่ว่าลืมไปนะเราแบบเสาหลักไงนะ damage แค่นี้ทำอะไรเสาหลักไม่ได้หรอกนะฮะ
โอ้เกือบ
ฮึบระวังนะฮะระวังนะฮะเออนะนี่ hardcore นะครับโอเคฮึบอ่า โอเคได้อยู่ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะเจ็บก็เถอะนะโอเคไม่เป็นไรนะต่อขึ้นไปก็ได้นะ Ender Pearl ใช้ไม่ได้ก็ต่อขึ้นก็ได้นะระบบ manual ฮึบอ่าโอเคขึ้นมาแล้วนะฮะแล้วก็อยู่มุมบล็อกตี ตีแปะโอเคเจ็บนิดเดียวแล้วก็สุดท้ายมันยังไม่ยังไม่สุดท้ายแล้วก็เกือบสุดท้ายเอ้า โอ้โหแค่ไฟ Ender Pearl โดนนี่มันก็ระเบิดแล้วเหรอวะ โอเคตอนนี้เหลืออยู่สามเสาจะโดดขึ้นไปฮึบ
ใช่ใช่
ฮึบฮะโอเคแล้วก็จะทำการพุ่ง พุ่งไปตูนพุ่งไปตูนโอ้โหไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงว่ะโอเคขึ้นอึบ อึบอึบโอเค มาฮะขึ้นมาแล้วก็ปึ๊บโอเคเหลือเสาสุดท้ายเสาสุดท้ายคุณเห็นใช่ไหมคุณจัดการให้หน่อยได้ปะ มีนโพไหม
เลยว่ะเออ
โอ้ เดี๋ยวผมจะพุ่งไปแล้วกันฮึบ อึ๊บโอเคไม่เป็นไรผมจัดการเองคุณเตรียมเลยคุณเตรียมเลย
โอเค
โอเคแถวนี้ผมเองนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่าโอเคขึ้นมาแล้วก็ระเบิดโป้งเรียบร้อยตายซะ ตายไกขาดแน่ตายไกขาดแน่
เอาเดี๋ยว
EnderDragon โอเคงั้นผมจะทำการเอากระบวนท่ามีท่าไหนดีอันนี้อันนี้ก็อย่าเพิ่งยุ่งอันนี้ก็อย่าเพิ่งยุ่งอ๋อนี่ละกันเออท่านี้ละกันนี่ท่านี้รู้สึกจะรุนแรงอยู่นะฮะโอเคมาขออยู่ใต้ EnderDragon ใต้ท้องมันเออ โดนปะเนี่ยโดนบ้างผมวะ
มันฉลาดมันฉลาดเว้ยมันไม่ลงมาเลยอะ
นี่นี่มันมามันมาเอ้าผิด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 โอเคนี่โดนโดนโดนผมเปลี่ยนท่าอยู่เปลี่ยนท่าก่อนผมเปลี่ยนท่าก่อนระวังนะระวัง เอ
นี่ไง
อ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละผมรัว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 มันไม่โดนเลยโอ้ระวังนะระวังนะฮะระวังนะฮะระวังนะฮะ
อู้อู้
โอเคผมผมระเบิด damage รัวๆก่อน ผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าเปล่านะฮะโอเคผมว่ามันก็น่าจะเข้าแหละต้องเข้าบ้างเข้าบ้างเข้าเหอะเข้าเหอะเข้าเหอะโอเคหนีละหนีละจะหนีไปไหนมานี่ก่อนมานี่ก่อน
นี่ไง
นี่นะมาเอามานี่
หมดละโควต้าเตียงมีแค่นี้แหละเอามาแค่นี้แหละ
โอ้โหแล้วที่เหลือคือต้องระบบ manual เอาใช่ไหมฮะสุดยอด
ทุกความสามารถ
โอเคทุกอย่างสามารถสามารถ มาใส่ใส่ใส่นัวมันใส่นัวมันเออผมมันไม่รู้ว่า damage มันอยู่ตรงไหนมันต้องทำ damage ตรงไหนวะ ต้องทำ damage ตรงไหนอะโอเคโอ้เจ็บอยู่โอเคครึ่งหนึ่งแล้วฮะครึ่งแล้วอือ โอเคครึ่งแล้วอีกนิดเดียวทำอีกทำอีกเอาคุณไปไหนเนี่ยอ๋อนี่โอเคมา
ตีตีตีข้างหลังอยู่เมื่อกี้นี้
เอามัน เออเออเออโดนบ้างโดนดิโดนโดนโดนใกล้แล้วนะใกล้แล้วแล้วอือ อือจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมานี่ก่อนโอ้โหแม่งตียากกว่าอสูรบางตัวอีกเลย
รอมันมารอมันมาตรงกลางก่อนจะได้
ตีก็ยาก โอเคโอเคไม่ผมใจร้อนไงเมื่อกี้แบบใจร้อนไปหน่อยนะ
โอ้ Enderman
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว baby มาเร็ว baby มายังอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วมาแล้วเริ่มมาแล้วนะเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วจังหวะนี้วันนี้อุ้ยเออระเบิด
มาละ
โดนบ้างโดนบ้างโดนบ้างโดนไปโดนไปโดนไปเออโดนไปโดนไปโดนหรือเปล่าไม่รู้ไม่โดนเลยไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วไม่โดนอีกแล้วโอเคโอเคใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว ฮึบ นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น
อู้
โอเค
อู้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 
โอเค เกิดอะไรขึ้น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 
แทบลอยตกโลก
เมื่อไหร่มันจะได้เมื่อไหร่มันจะตายตายทีเถอะครับตายเถอะครับเพราะคนที่คุณรักไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ไม่รู้ผมเอาว่าเออโอเคใกล้แล้วโอ้เจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันเจ็บมากนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นนิดเดียวเท่านั้นโอเครอบสุดท้ายแล้วต้องเผด็จศึกนะครับผมนะถึงเวลาเผด็จศึกมานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนไปไหนจะไปไหนโอ้โหไม่โดนเลย <laughs> นี่กลับมากลับมาเออกลับมากลับมา baby กลับมา baby เออ Enderman Enderman ไม่เอา Enderman ไม่ยุ่งนะ Enderman ไม่ยุ่งโอเคมามาระเบิดเออ ตายซะตายเถอะตายเถอะเออแล้วคุณได้ปะ
ไม่ตีสุดท้ายไงเขาเรียกว่าวีรบุรุษดาบสุดท้าย
โอ้โหโคตรสตาร์ทนะฮะ โอเคเรียบร้อยมาเก็บเวลเก็บเวลโอ้ยเอา โอ้โห ไปนั้นเลเวลผม หมดกัน โอเคนะครับวันนั้นแหมนี่มันก็น่ารำคาญจริงนะฮะโอเคแล้วเมื่อกี้น่ะนะ gateway ตรงไหน
โน่น gateway อยู่ อยู่ตรงไหนว่าไปไหนแล้วนี่นี่นี่ gateway อยู่นี่ gateway อยู่นี่
วะ อันนี้เราเห็นแล้วเห็นแล้วเออเห็นแล้วแล้ว แล้วเราจะปาแม่นๆใช่ไหม
ไม่เราก็ต่อบล็อกขึ้นไปแล้วก็ไปปลายเดี๋ยวเป็นโพจะต่อเลยไง
อ๋อแบบ play safe play safe ไง play safe โถหรือว่าจะหรือว่าจะแบบปาแต่ระยะนี้ไปอะไรอย่างงี้
ไป
โอ้ยโอ้โหเคี้ยวไก่ไงนี่ไงฮะใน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  The End ก็ไม่เวสใน The End ก็ไม่เวสลงโลกไปซะโถ เฮ้ยฮะคุณต่อไปนะฮะต่ออย่างนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เออแล้วต่อไปแบบระยะประชิดเลย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเออเดี๋ยวไปทิศเลยโอเคปึ๊บไกลยัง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 
เฮ้ย
อ่า ไกลละ
เฮ้ยขนขนลุกเฮ้ย
ฮะแล้วก็ปาแม่นๆ ปาแม่นๆอ่าเรียบร้อยมาแล้วนี่ไงโอเคผมมา
โอเค
โอเคเดี๋ยวนะมันอยู่ตรงไหนเอ่ยผมขอดูก่อนพิกัดเท่าไหร่อ่ะเราต้องวิ่งหาไหมหรือว่ามันเดี๋ยวมัน
ใช่ใช่
ต้องวิ่งหาด้วยเหรอ
เราต้องวิ่งหาเราวิ่งหา
เยี่ยมยอด อ่าจดพิกัดไว้หน่อยนะฮะเมื่อกี้คุณคุณเข้ามาคุณจดพิกัดด้วยนะว่าพอเท่าตรงไหน
ใช่เดี๋ยวเกต gateway มันจะตามเราไปเรื่อย
อ๋อเหรอโอ้มีอย่างนี้เลยเล่นไหมครับมากี่ปีนี่ไม่รู้เนี่ย
ๆใช่ใช่ใช่
มาบอกแล้วไงเออก็แบบไม่ชอบเซิร์ฟเวอร์อ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเซิร์ฟเวอร์เท่าไหร่นะ เห็นไหมฮะวิ่งไปเรื่อยๆเวลาเรามีปลาเนี่ยมีปลาอยู่แล้วแป๊บเดียวก็ถึงนะ ไหนดูซิมีไหมตรงนี้ไม่มีโอ้โหแล้วอย่างนี้ปกติหานานเปล่าวะ
นานนิดนึง
นานนิดนึง
ถ้าเราดวงไม่ดีก็นานอยู่อะ
แล้วเราถามว่าเราดวงดีไหมไม่นะฮะโอเคเดี๋ยวผมไม่เป็นไรแต่เราบอกแล้วมีตัวช่วยนะฮะ ปราณช่วยได้เยอะ อีกนานแค่ไหนก็อาจจะเจอ นะอ้าวดีฮะโอ้โหผมวิ่งมาเจอคุณอีกแล้วนะฮะ โอเคเราต้องวิ่งอีกนานแค่ไหนเอ่ย
ดีครับ
ฮึบฮึบฮึบ โอเคเอ้ยเอ้ยนั่นไงเจอแล้ว
นี่ไง
โอ้โหสุดยอดแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ตัวเคียวไกลอยู่
อ้าว อยู่ตั้งนานแล้วก็ไม่บอกก็โถนะ
นี่อยู่นี่แล้ว
โอเคโอเคมาฮะก็อันนี้แหมพวกกล่องพวกนี้น้ำคาญตีเดียวก็ตายแล้วนะ โอเคไหนดูซิมีอะไรเราไหมอือไปฮะขึ้นฮะขึ้น
อุ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้โหขึ้น
โอ้โหทำไมเราต้องกระโดดปากกัวตามเขาด้วย อ้อยหัวเราะ
เราเราให้เราให้มันยิงไปเลยก็ได้นะเนี่ยโอเค
ไฟนะโผล่ขึ้นไปแล้วกันนะฮึบอ่า ยิงผมทียิงผมที
ถ้าจะมีประมาณสองกล่องก็แบ่งคนละกล่อง
มันยังไม่ผมมันยังไม่มันมันยังไม่ยิงผมเลยยิงผมทีโอ้โหมันไม่มีใครยิงไม่เป็นไรผมโดดไปก็ได้ โอ้ไม่งอแล้วเว้ยฮึบโอเค
โอ้ยจีสัตว์โอ้โอ้ลงมาล่างสุดเลยเอ้า
ฮึบ ฮึบ โอเคมาฮะแล้วก็กล่องนี้เนี่ยมีสองกล่องโอเคเอาคุณเก็บไปแล้วกล่องหนึ่งเหรอ
ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เก็บหล่นลงมาข้างล่าง
อ๋องั้นผมขอชุดเพชรแล้วกันนะเอ้ยแต่ไม่เอาดีกว่าชุดเพชรเอาจริงป่ะมันมันบวกน้อยอ่ะมันน้อยกว่าชุดดาบเก้าศูนย์นะ ผมเอาเอารองเท้าอย่างเดียวแล้วกัน
เอาเป็นรองเท้าแบบหมวกไปไงวะ
รองเท้า อ่าอ่าอ่าผมเคลียร์ผมเก็บมันหมดแล้วนะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะข้างบนมีอะไรข้างบนไม่มีอะไรแล้วอะมีแค่นี้หรอ
ไม่มีอะไรละหมดละ
มีแค่เนี้ยเรามา
เออ
หาตั้งนานเพื่อแค่เนี้ย
จริงๆมันมีหลายที่นะแต่ดูที่ว่าเราจะหาเจออีกไหมแค่นั้นแหละ
อ๋อแล้วพวกแล้วแล้วพวกอีไดต้านี่มันไม่ได้อยู่ในนี่เหรอ
อะไรถ้าจะต้องเป็นอันที่มันมันจะมีเรือบินอยู่
โอ้โหแล้วมันแล้วมันไม่อยู่ด้วยกันด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันแล้วแต่บางทีมันจะมีเรือบางทีมันก็ไม่มีเรือ
สุดยอดนะครับผมนะก็โอเคเอาว่าเท่าเท่านี้ก็มันก็น่าจะโอเคแล้วมั้งพอพอสำหรับเราแล้วนะเราต้องไม่ต้องไม่โลภมากนะครับเออโลภมากก็ไม่ดีนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะบินไปทำไมในเมื่อแบบว่าเรา มีปลาอยู่แล้วนะโอเคแล้วประเด็นคืออ่าเราจะกลับโลกไงทีนี้
เราต้องวิ่งไปสักพักอะเดี๋ยว gateway มันจะมาโผล่มันจะโผล่มา
โอเคงั้นวิ่งมาทางนี้กันปึ๊บ ปึ๊บเก็บเวโผล่มาเถอะโผล่มาเร็วอยากกลับบ้านแล้วไม่อยากอยู่แล้วนี้โอเคไหนดูซิโผล่มาเร็วเก็บเวโอ้โหเหมือนเนี่ยสั่งมัน <laughs> สั่งมันหมาเก็บเวแล้วมันจะตามมาจริงเหรอเนี่ยทำไมไม่ไม่เห็นวี่แววเลย
อ่าปกติปกติมันต้องวิ่งพักหนึ่งอะพักหนึ่งเลยอะวิ่งไปยาวๆเลยอะมันจะขึ้นมาเหมือนปกติอะ
โอ้
มองดีๆอะบางทีมันเกิดข้างบนหัวด้วย
เฮ้ย นี่ผมเอ้ยผมเจอผมเจออีกที่หนึ่ง ผมเจอ city อีกที่หนึ่งโอ้โหอันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่จริง โอ้โห
โอ้เนี่ยเหรอ
จริงเออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮ้ยแป๊บนึงมีเรือไหม อันนี้ก็ยังไม่มีเรือว่ะ
เออ ไม่มีแต่ว่ามันเออแล้วประเด็นคือผมเข้าไงอ่ะเข้าไงไม่รู้ผมขุดเข้าไปเลยแล้วกันนะ
อันนี้ใหญ่อยู่อันนี้ใหญ่อยู่
ใหญ่จริงใหญ่จริงโอเคเข้ามาแล้วนะฮะโอ้โหเคียวไกลก็ตีนั่นแหละแหมน่ารำคาญอีกแล้วนะฮะ โอเคไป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 ขึ้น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  โอเค ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เบื่อว่ะพอเป็นเสาหลักแล้วก็โดดสูงเบื่อ
เออ <laughs> มันจะตอบบล็อกขึ้นไปเลยวะโอเคครับผมรู้แล้วนี่ไงแก้ปัญหาเอ็นโฟแก้ปัญหา โอเคโอ้โหสุดยอดเฮ้ยเอ็นโฟดีมาก ฮึบ ขึ้นยังไงนี่ทำไมคุณโดนยิงอ่ะทำไมผมไม่โดนยิงอ่ะ
ใช้หลักการเห็นใครคนแรกก่อนมั้ง
โอเคถือว่าดีนะฮะหลักการดีมาก โอเคนี่มาแล้วงั้นโอ้โหนี่ไงมันมีแยกทางกันนะฮะโอเค ผมดูทางนี้อ่าไม่มีอะไรโอเคมันก็เออทุกที่อ๋อมันมีมันมีมันมีที่มันไม่มีอะไรด้วยเหรอ
มีมีรู้สึกถ้าเป็นสูงถ้าเป็นสูงๆนี้จะมีประมาณสามกล่องสี่กล่องมั้งไม่แน่ใจ
โอเคงั้นอ๋อตกอีกแล้วอ่ายิงผมทีเร็วๆยิงผมทีเออยิงผมทีเออนั่นแหละยิงไปเออ ลอยไปลอยไปให้ถึงให้ถึงให้ถึงเออโอโอเคสวยนะ โอเคพอแล้วพอแล้วยิงเยอะไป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 แล้วอันอันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปอันนี้อันนี้เยอะไปอันนี้เยอะไปแล้วลูกโอ้โหสูงจริงโอเคงั้นคุณมาฝั่งนี้นะงั้นผมไปฝั่งนู้นนะ โอเคไปฮะไปฮะ โอเคโดนปุ๊บอ่าฮะโอเค ตรงนี้นี่เจอกล่องแล้วนะฮะ โอเคโอ้มีคำสาปอีกแล้วมีคำสาปอีกแล้วนะแต่ว่าอู้ diamond โอ้เยอะจริงนี่แหละต้องอย่างนี้แหละนะของดีโอเคมี respiration ด้วยจริงๆแล้วก็แล้วก็รีได้อยู่แล้วนะแต่ว่าเอามาเพิ่มหน่อยแล้วกันนะส่วน emerald emerald คงไม่ได้ใช้อะไรมั้งใช่ไหม
เมลอนไม่ได้ใช้หรอก
emerald คงไม่ได้ใช้อะไรเออไม่ได้ใช้หรอก
เราไม่ได้เราไม่ได้เล่น Survivor ขนาดนั้นอะ
เออมันมันไม่ได้เราคงไม่ได้ใช้อะไรมากนะฮะเอ่อ มาฮะปึ๊บมาดูเสานี้นี้มีอะไรไหม ไม่มี จริงๆผมน่าจะ น่าจะเอา Ender Pearl มาเนี่ยพอไปหา Ender Pearl ก่อนได้ไหมโอ้แต่ก็ขี้เกียจละสูงขนาดนี้ละโอเคน่าจะทำการนี่ครับนะเราขึ้นจากด้านข้างแล้วกันนะแม่งไม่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 ต้องเล่นตามเกมละขี้เกียจขึ้นฮึบหนึ่งฮึบอ่ะฮะโอเคแล้วก็ต่อ อย่างนี้ ฮึบอ่ะฮะโอเคแล้วก็ต่ออย่างนี้ฮึบอ่าโอเคนี่ไงการขึ้นแบบรวดเร็วนะฮะ โคตรเร็วเลยแล้วตรงนี้มีอะไร บางเสามันก็ไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มีไม่มี
โอ้โหสุด
อันที่มันไม่มีคือมันไม่มีจริงๆเว้ย
โอเคสุดยอดนะฮะสุดๆเลย เยี่ยมยอดนะฮะเยี่ยมสุดๆไปเลยนะครับมันไม่มีนะฮะ โอเคแล้วก็อันนี้เราหมดยังเนี่ยคุณเก็บหมดยัง
น่าจะหมดแล้วมั้งเดี๋ยวกัน
อันอันสูงสุดไปยังอันสูงสุดไปยัง
ตอนนี้ ยังไม่ได้ไปมั้ง
โอเคงั้นผมกำไปนะฮะ
คือคือแล้วคือแบบตอนนี้คือแบบข้างล่างนี่คือนัวมากวุ่นวายมาก
โอเคผมเห็นคุณละนี่ตามตามตามคุณมาอยู่ตามคุณอยู่ มันจะสูงจริง
เสาตรงกลางเสาตรงกลางนี่คือวุ่นวายมาก
อันนี้สูงจริงแต่ว่า ไม่มีบล็อกอะถ้ามีบล็อกผมจะอ๋อมีนี่หว่ามีนิดนึง
ไป ไปวิ
ปึ๊บปึ๊บเออมันต้องไปวิธีลัดโอ้โหใครเขาเล่นตามเกมกันไม่มีนะ <laughs> ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็กระโดดเข้าไปขึ้นไปยังไงดีโอ้โหสูงว่ะ ผู้ชมสูงมากท่านผู้ชมฮึบฮึบโอ้ยหัวร้อนไอ้โอมอ่าโอเคเอามาดีผมมา <laughs> ไปด้วยกันนะโอเคผมมาช่วยแล้วนะฮะ อ่าโอ้ โอเคดีแต่แต่ถ้าอยากจะยิงกันยิงให้มันเยอะๆกว่านี้หน่อยได้ไหม <laughs> ยิงมันเยอะกว่านี้เออยิงอีกเออนั่นแหละยิงมา
เอ้ยอันนี้
ยิงมาของชอบ
อันนี้มีของอันนี้มีกล่องอันนี้มีกล่อง
อี อีเออเออเอาเออโดนอีกเออนั่นแหละเจ็ด
เออ
หก
มีดาบเพชร
ห้า ดาบเพชรนะผมมาแล้วผมมาแล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
ดาบเพชร ดี โอ้ของดีอะเนี่ยรองเท้าเพชร
ว้าวดาบเพชรโอ้ดาบเพชรแต่ว่าดาบเพชรมันก็ damage น้อยกว่าอยู่ดีนะฮะก็เก็บ
โอเค
เก็บอ่าเดี๋ยวผมเก็บไอ้นี้แล้วกันเก็บแร่ไปนิดนึงนะฮะ
แล้วก็หมดละ
โอเคหมดยังข้างบนหมดยังไม่มีแล้วเหรอ
หมดละหมดละไม่มีละ
โอเคก็น่าจะครบแล้วมั้งครบยังอันนั้นตอนนั้นน่าน่าจะไปแล้วนะฮะโอเคเรียบร้อยนะหมดแล้วนะครับนะแต่คำถามคือ อยู่ <laughs> ที่ว่าเราจะกลับบ้านยังไงละอันนี้คือประเด็นนะครับนะโอเคงั้นเดี๋ยวไว้ผมไปหาทางกลับบ้านเอาเองกันแล้วกันนะครับผมนะก็ถ้าวันนี้ครับผมkoontang gamerz กับคุณชิโนบิขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบใจก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าหน้าสวัสดีสวัสดีครับผม บายจ้า